สวัสดีครับผม วันนี้เราจะมาเก็บฟืนกันนะครับ ที่ทุ่งนาของเรานะครับ เป็นไม้ยูคาที่ชาวบ้านเขาตัดเอาต้นไปขายนะครับ แล้วก็เขาก็เอาตัดกิ่งทิ้ง มันก็ยังพอใช้ได้นะครับ เอาไปก่อไฟหุงต้มอาหารเพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายในครัวเรือน ถือว่าดีมากครับ ฟืนไม้ยูคานี่เป็นฟืนที่แข็งนะครับ เป็นไม้ที่แข็งแล้วก็ติดไฟดีมากเลย นี่ชาวบ้านก็นิยมตัดไปขาย พอต้นได้ประมาณสัก ประมาณสักขนาดนี้นะครับ เนี่ย ไปขายทำไม้เข็มอะไรต่ออะไรได้นะครับ เนี่ยนะครับ ดูฟืนนะครับ เนี่ยดู นี่นะครับ ก็พอใช้ได้อยู่นะครับ ลดค่าใช้จ่าย ลดค่าแก๊สในบ้าน โอเคครับผม ภาพดวงอาทิตย์กำลังโผล่ขึ้นมาพ้นยอดไม้นะครับ สวยงามมากครับ นี่นะครับ บรรยากาศท้องทุ่งบ้านนอกบ้านนา ตั้งแต่เช้านะครับ ตั้งแต่ 6 โมงมาเราเก็บฟืนได้แค่นี้นะครับ ยังไม่หมดนะ ยังเหลืออีก ทางนู้นนะ เพราะว่ามันหมดแรง กลัวกลับไปไม่ถึงบ้าน เยอะนะครับ ยังมีอีกเยอะแยะเนี่ย ทางนู้นก็มี ทางนู้น เดี๋ยวเอาไว้ตอนเย็นๆ ค่อยมาเก็บกันใหม่ <laughs> เหงื่อไหลไคลย้อยเลย หมดแรงแล้วครับ ตอนนี้ก็น่าจะประมาณสัก 8 โมงกว่าๆ นะ ดวงอาทิตย์ขึ้น โอเคนะครับผม ไว้วันหลังค่อยพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ